โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมา เอ่อ กลับมาได้มีเวลาเล่นเกมนี้ต่อสักทีนะคะ ก็คิดว่าอยากจะเอาเกมนี้ให้จบก่อน เพราะมันน่าจะจบง่ายสุดนะ <laughs> โอเค ดูจาก Harvest Moon The Tale of Two Towns แล้วเนี่ย ไม่น่าจะจบได้ง่ายๆนะคะ เพิ่งยังไม่พ้นปีแรกเลย แต่ว่าก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ winter แล้ว ไม่ไม่ไม่ เราจะไม่พูดถึงเรื่องเกมอื่นกันในเกมนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Wadanohara and the Great Blue Sea นะคะ เพิ่งเห็นว่าเนี่ยค่ะ ที่ตาของวัดด้ามีน้ำตาด้วยนะคะ น้ำตาสีขาวๆเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นดาว มาดูอีกที เอ้ย มันอยู่ที่หางตานางเลยนี่หว่า โอเค น่าจะเป็นน้ำตา ก็เป็นเกมเศร้านะ ว่าแต่เราเล่น save ไหนไปวะ save สองวะ เนี่ย save สองนะ ที่เขาบอกว่าให้อะไรนะ ตามซาเมะไปใช่ไหมคะ ไปทางไหนอะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไปทางไหน แสดงว่าซาเมะไปทางขวาใช่ไหมคะ โอเค เราจะตามซาเมคิจิกันไปนะคะ รีบเดินเร็วสิวัดดา รีบเดินไป อย่าได้กลัว แล้วเราควรจะไปทางไหนอะเนี่ย นี่ป่ะ ทางตรง ไม่ใช่ทางนี้ อืม ซาเมะเขาวิ่งไปไหนคะ จำได้ว่า เออมีเสียงอะไรแปลกๆใช่ไหม เออ มีเสียงแบบปรึ้งอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วซาเมะก็วิ่งไปนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ทันคุยกันยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ วิ่งไปไหนอะเนี่ย ออกมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงดิ ซาเมคิจิ เอิ่ม เอ้ย ทำไมรู้สึกว่ามันดูแปลกๆวะ เอิ่ม ไปดูที่เกตหน้าประตู คือให้ที่มีปูสองตัวเฝ้าอยู่ป่ะคะ ไปเช็คเกตหน่อยดีกว่า อ๋อ นี่ไงใช่เลย อย่าให้เดินเยอะเลยเหอะได้โปรด โห นี่ไง เอ้ย เอ้ย ขอโทษนะ เออ พวกมัน พวกมันอะไรก็อดมี เอ้ย ซาเมะ ซาเมะกำลังหอบอยู่ด้วยนะคะ แล้วทำไมไม่มีเพลงอะไรเลยอะเนี่ย ทำไมรู้สึกบรรยากาศมาคุ เออ เอ้ย ซาเมะคิจิ ทำอะไรแถวนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอโอเคหรือเปล่าอ่ะ ออกไปห่างๆเลย Wadanohara Wadanohara เธอเป็นแม่มดแห่งท้องทะเลอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ใครวะ ใครอะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไม ในตาเธอเป็นรูปหัวใจอย่างนั้นนะคะ เออใครอ่ะ ฉันเป็น ปีศาจของโททัตสึคิงดอมไง เรียกฉันว่า ขอเรียกมั่วๆไปแล้วกันนะคะลอเรนเทีย โททัตสึคิงดอมอย่างนั้นเหรอ โอ้ยซาเมะ ใช่ เอาล่ะ เดี๋ยวนี้ฉันต้องไปทำงานต่อแล้ว อย่าทำอย่างนั้นนะ ทำอย่างนั้นไม่ได้ เธอจะเข้าไปในซีคิงดอมไม่ได้นะ อืม ฉันสามารถเข้าไปได้สิ โอ้ยอย่าบอกนะว่า เอ้ย โอ้ย โอ้อีนี่มันทำลายได้ง่ายๆเลยเลวร้ายมาก ทำไมมันง่ายอย่างงี้วะ แหม ตอนนี้ barrier ที่ปกป้องคิงดอมเธออยู่ก็แตกหมดแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย วัดด้า วัดด้า วัดด้าเป็นอะไรวัดด้า ร่างกายฉันมัน Wadanohara เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออ โอ๊ย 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 หัวใจ แหม ก็เหมือนที่ฉันเพิ่งบอกไปนั่นแหละ อุ้ย เฮ้ย ได้โปรด หลับไปสักครู่เถอะนะ เอิ่ม ไปแล้ววัดด้าเรา Wadanohara เอ้ย ซาเมคิจิ จะไปยังไงบ้างวะเนี่ย เยี่ยมมากลอเรนเทีย ทำตามแผนได้ทุกอย่างเลย อันไหนที่แปลไม่เป็นก็จะ ก็จะปล่อยไปนะคะ ไว้ค่อยใส่ซับนะ <laughs> โอเค Princess เยี่ยมมาก ท่านพ่อ ต้องเรียกว่าเสด็จพ่อใช่ไหม หรือว่าพ่อของตัวนี้ว่า เออ ช่างเถอะ พ่อจะต้องดีใจได้ที่เห็นเธอมีความสุข ฮีฮีฮี คราวนี้ก็ไปกันเถอะ โอ้ย ไอ้เจ้าหญิงนี่มันมีหูเป็นกระต่ายนี่เองนะคะ โอ้โห นี่คนนี้นี่เอง รอก่อนเถอะ ยูโอมิ เธอจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของฉัน ประมาณนั้นนะคะ น่าจะนะ เป็นเป้าหมายต่อไปอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ละวัดจ้าเอ้ย หนูเป็นอะไรไปลูก เฮ้ย เป็นรูปท้องทะเล สีสดใส เกิดอะไรเกิน แค่เพลงมันก็เศร้าแล้วค่ะ ได้ยินนะก็ขนลุกสู้ๆ โอ๊ย นี่มันวัดด้า เป็นวัดด้าในอดีตหรือเปล่าวะ จะบอกแล้วว่าหลังจากโดน ใช่เหรอ หลังจากโดนซัดเสร็จก็มานั่งเล่นเปียโนเนี่ยนะ เดี๋ยวจะเป็นย้อนอดีตอยู่ วัดด้า Wadanohara หืม เอ้ย เป็นอดีตจริงด้วยค่ะ โอ้ สวัสดีตอนเช้าซาเมะ ตะกี้ ไอไอเพลงที่เธอเล่นน่ะ มันทำให้ฉันตื่นเลยนะรู้เปล่า เออ เป็นไรหรือเปล่า เหมือนกับว่าซาเมะนอนยาวเหรอ เราก็เลยถามว่าเป็นไรหรือเปล่า ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วหรอก ถ้าอย่างนั้น เออมันจะเป็นยังไงล่ะวันเนี้ย อ๋อ วันนี้มีเกาะที่ฉันอยากไปขึ้นไปเที่ยวซะหน่อยอ่ะ เรียกว่า Apple Else นั่นเองเกาะ Apple อ๋อ เป็นเกาะพวกนั้นนี่เอง งั้นก็ไปกันเลยดีกว่าป่ะ อืม เฮ้ยซาเมะอยู่ วัดด้า โอ้ยมีซาเมะด้วย โอ้ save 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 ไว้เป็นบุญตา save หลายๆรอบอื้อหือดีใจจัง ว่าแต่ตอนนี้เรามี กล่องเกาะอะไรไหมอ๋อมีเหมือนเดิมนะคะ เยี่ยมเลย ขอสำรวจบ้านแป๊บ ตอนนี้ยังไม่เจอเพื่อนเลยป่าวะ เออ ตอนนี้ยังไม่มี นี่เลยนะคะ ภาพวาดของครอบครัววัดด้าอะนะ เนี่ยยังไม่มีเลยสักนิดหนึ่ง เดี๋ยว วัดด้ายิ้มแย้มดีนะคะ แสดงว่านี่เป็นเรื่องราวก่อนที่จะได้เจอกับเพื่อนๆอีกสามคน นกนางนวลปลาหมึกแล้วก็ปลาโลมานะคะ เราควรจะไปทางไหนคะเนี่ย ขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม ไปที่ โอ้ย มันยืนกันด้วยอ่ะ ไม่ให้เราเข้า โอ้ไม่อยากให้เข้าก็บอกมาดีๆดิ เอ้ย ใคร หน้าตาคุ้นๆมียุระ ได้เห็นเฮลิก้าเนี่ย จัดงานปาร์ตี้แต่ละวันไปเนี่ย บางทีเธอก็ไม่น่าจะดื่มเยอะขนาดนั้นนะ เย้ วันนี้ก็กันบ้านเอาไว้ กันไว้ทุกทางเลย เข้าไม่ได้เลยนะคะ ก่อม็อบกันหรือไงอะฮะ โอเค รู้แล้วน่ะ ไปก็ได้ ไปก็ไป วันนี้จะไปเกาะ อุ๊ย เอ้ย น่ารัก น่ารัก โอ้โห น่ารักเหลือเกินนะคะ Wadanohara หืม เธอจะไปทำอะไรบนเกาะนั่นน่ะ มันไม่มีอะไรเลยนะ นอกจากแอปเปิลน่ะ อืม ก็ เอ่อ way in the back ก็คือในสุดเหรอ ลึกสุดของเกาะมันมีต้นแอปเปิลต้นใหญ่อยู่อะ แล้ว ก็พอดีมีเวทมนต์ที่ฉันอยากจะทดลองใช้กับแอปเปิลพอดีเลย จะทำแอปเปิลพายอย่างนั้นเหรอ แหมแอปเปิลพายฉันก็ทำได้โดยไม่ต้องใช้ magic หรอกนะ <laughs> อยากกินแอปเปิลพายเหรอซาเมะ ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย แหมซึนด้วย อ๋อเหรอ ก็เอาเถอะ อย่าตกลงมาเหมือนครั้งที่แล้วแล้วกัน โอเคไหม แหมไม่เป็นไรหรอกนะ จริงเหรอ ฉันน่ารักมากเลยนะ <laughs> เฮ้ยน่ารักจริงอะเนี่ย ชอบอะ อ้าฮ่าฮ่านั่งอยู่บนปลาฉลามซาเมคิจินะคะ เออเกาะแอปเปิลน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อืม ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลยดีกว่า เอ๊ะข้าได้ขี่ฉลามด้วยอย่างนั้นแหละ โอ้ยหางเปียแบบว่าสะบัดไปด้วยนะคะ โห มีความสุขจัง เดี๋ยว save save ก่อน save save อืม โอเคนะคะ ตะกี้เหมือนจะเห็นแอปเปิลแล้วนี่ไงเกาะนี้แน่เลยนะคะ แอปเปิลเต็มไปหมดดูสิ มีต้นแอปเปิลเต็มไปหมดเลย เออ หิวเหรอ เออไม่ ไม่จริงซะหน่อย น่ารัก เฮ้ยเกาะน่ารักมากเลยนะคะ เกาะแอปเปิล โอ้ยเพลงก็น่ารัก ไป เราไปเก็บแอปเปิลกินกันเถอะซาเมะ เกาะนี้จะมีอะไรให้จิกไหมคะเนี่ย ไม่ไม่มีด้วย <laughs> ป่ะ อืม ขออ่านหน่อย ไม่มีอะไรให้อ่านเลย คืออ่านแล้วก็แปลไม่ออกอะค่ะ แล้ว เอ้ย อะไรอะนกเหรอ Sunglasses โอ้ใส่ได้ปะ ใส่ได้ด้วย ใส่ให้ซาเมะได้ไหม โอ้ใส่อะไรไม่ได้เลยนะคะซาเมะ ช่างเถอะนะ โอเค ไอ้ไม่ได้เล่นนานก็ลืมปุ่มอย่างเงี้ยนะคะ มีแอปเปิลเต็มไปหมดเลย น้ำลายไหล <laughs> ซาเมะ หิวจริงๆด้วยสินะ อืม ไม่ได้หิวซะหน่อย <laughs> สุดเลยอย่างงี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเราขึ้นไปข้างบนนะ อ่า ทางหาสมบัตินะคะ ได้อะไรอะฟู ฟูคืออะไร ของกินไหม โอ้ย ของใช้นี่เองป่ะ ไปต่อ ซาเมะถึงกับน้ำลายไหลกันแล้วนะคะ รีบไปดีกว่า ก่อนที่ซาเมะจะเขมือบ เออแอปเปิลทั้งเกาะนะ ป่ะ อืม เกาะน่ารักชิบ นี่ต้นต้นใหญ่นะคะ นี่แหละ ต้นไม้นี่แหละ อืม ใหญ่กว่าต้นอื่นเลยนะเนี่ย แล้วก็มีแอปเปิลเยอะด้วย อืม กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย I can't reach ฉันทำไม่ได้เหรอ อืม อ๋อ ปีนไม่ถึง ฉันปีนไม่ถึงอ่ะ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว นี่ เอานี่โอเคหรือยังพอยังเนี่ยฮะ อืมน่ายิ้มเลยอืมขอบคุณมากนะ อืมเธอนี่มัน แหมก็ฉันเป็น เด็กสาวที่กำลังโตนี่ มาไหนดูซิ เอ้ย ทำไมถึงไม่ใช้เวทมนต์ทำให้ตัวเองสูงขึ้นกว่านี้ล่ะหึ Unfulfilling <laughs> อ๋ออย่างนั้นเหรอ แล้วจะทำอะไรกับแอปเปิลพวกนี้ล่ะหึ เอ่อคือ ที่จริงก็มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เวทมนต์ทีเดียวหรอกนะ ไอรีน่าเหรอไอรีน่าบอกให้ฉันมาเก็บพวกนี้ให้อ่ะ ฮะ แต่ว่าถ้าฉันบอกความจริงกับเธอฉันแน่ใจได้เลยว่าเธอจะไม่มากับฉันแน่สมาคิจิ อ๋อคนนี้นี่เองนะคะที่มีน้องสาวอยู่ไปไปท่องเที่ยวบนบกนี่เอง ฮะ โอ้ยไอ้ stupid mermaid ได้นะนะส่งเธอมาอืม ผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว แหมก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยเออนางเงือกอย่างอารีนาไม่มีขานี่นาก็เลยขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ เออ ทำไมถึงต้องเป็นเธอด้วยทำไมสองคนนี้ไม่ถูกกันแล้วเนี่ยอืม อืมเธอทั้งสองคนเลย ไม่เป็นไรหรอกนะแล้วก็อย่างน้อยเราก็ได้ไปไหนด้วยไหนด้วยกันนี่อืม อืมจุดยาวเชียว มีอะไรหรอ เออเออเออใช่ใช่ใช่ไงก็ตาม ฉันยังไงฉันก็ให้อภัยเธออยู่ดีอ่ะอืมครั้งนี้ฉันก็ให้อภัยเธอด้วยเช่นกัน โหดูหน้าเอ๊ะ อ๋อใช่เธอหิวนี่ใช่ปะล่ะ เออมันก็ไม่ใช่ซะหน่อย ลองกินแอปเปิลพวกนี้สิพวกเนี้ยมันอร่อยนะฉันเคยได้ยินมา ฉันอยากได้เนื้อ ช่างเหอะก็ประมาณว่าเนื้อ เนื้อทั้งหมดเนี่ยมันไม่ดีกับนายนะ อืมไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่ อืมอย่าพูดอย่างนั้นสิเอ้าลองกินดู อืมอร่อยจังเลยอ่ะ อืม <laughs> อ่านไม่ทันเออมีอะไรอยู่บนนั้นเหรอเออมีแมงมุม ฮะไม่มีทาง ล้อเล่นน่ะ เฮ้ย อืมถ้าเกิดเธอยืนยันอย่างนั้นแล้วก็ กินบ้างก็ได้นะซาเมะน้ำลายไหลขนาดนั้นน่ะเออ ทำไมกินเข้าไปทั้งลูกอย่างนั้นน่ะอ้ายเป็นไรไหมเนี่ยซาเมะ หิวมากขนาดนั้นเลยเหรอซาเมะ <sighs> ฉันคิดว่าฉันจะตายแล้วซะอีก เฮ้ยซาเมะ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้หั่นคือเหมือนกับว่าให้แบบแบ่งกินนะคะไม่ใช่กินไปทั้งอันน่ะ หืมก่อนจะกินน่ะรู้แล้วน่ะ แล้วมีที่ไหนที่เธออยากจะไปอีกไหมอะวันเนี้ย เอ่อเอ่ม อ๋อแล้วก็ฉันไม่อยากจะพาเธอไปที่เกาะไหนที่เธอต้องไปแบบทำตามคำขอของคนแล้วนะ อืม อืม แสดงว่ามีสินะ เอ่ม ก็มีองุ่นกับลูกพีช เธอไม่ได้ตอบปฏิเสธเขาไปหรือไงอ่ะ แต่แต่ว่า เอ้ยก็ได้ก็ได้ไปเถอะป่ะ อืมที่ไหนอ่ะ ที่ไหนก็ตาม ที่มันมีพวกของอย่างนั้นน่ะ อันนี้พูดกันอะไรไม่รู้แปลไม่ออกนะคะช่างเถอะไว้ค่อยแปลทีหลังนะ <laughs> เฮ้ยนึกถึงอีนี่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะน้องหัวชมพู กลับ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  เวลากลับบ้านแล้ว เขาให้เราย้อนเวลามาทำไมคะเนี่ย ให้มาดูว่าซาเมะตะกะเอิ่มไม่น่าจะใช่นะ น่าจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ ต้องรู้นะเป็นความหลังของวัดด้า เพราะก่อนหน้านี้สองคนนี้เขาก็อยู่ด้วยกันน่ะเนาะ แล้ววัดด้าไปเจอเพื่อนๆสามคนนั้นยังไงอะเนี่ย ขี่ฉลามกลับแล้วจ้า น่ารักเหลือเกิน Wadanohara หืม เออ เธอบินได้หรือเปล่าบินแบบใช้ไม้กวาดบินได้หรือเปล่า บินเหรอเออบางทีฉันก็ออกมาบินนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยบ่อย แล้วก็ฉันชอบทะเลมากกว่า แปลไม่ถูกนะคะ อืมใช่คิดว่าแม่มดบางตนเนี่ยก็บินได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้กวาดนะ ก็ไม่เคยเห็นคนอื่นที่เป็นแม่มดนอกจากเธอเหมือนกันก็เลยจินตนาการไม่ออก พวกเขาจะเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอ อืมฉันก็ไม่เคยเจอแม่มดคนอื่นเหมือนกันน่ะ แต่ว่า ก็มีแม่มดอีกคนหนึ่งที่ฉันเคยไปหาอ๋อคุโรมากิหรือเปล่าคะ ครั้งหน้าเนี่ยเธอบอกว่าเธอจะพาฉันไปโลกแม่มดล่ะ หืม ไอ้โลกนั่นน่ะมันคือ Swarms of Witches แปลไม่ออกนะคะช่างมัน ใช่ ฉันก็เคยแต่ได้ยินเรื่องเนี้ยนะแต่ว่าได้ข่าวว่าที่นั่นมีแม่มดเยอะแยะเลย อ๋อแล้วก็บางทีพวกเขาก็สู้กันด้วยนะมันเหมือนกับ หืมสู้กันยังเหรอ เออเหมือนกับว่าสู้กันเรื่องการแต่งตัวประมาณเนี้ย ทำไมอ่ะ เออฉันก็มันเป็นประมาณว่า แม่มดตนอื่นเขาอารมณ์ร้อนกันอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะนะ เอ้ย คราวนี้ฉันก็รู้สึกว่าไม่อยากเจอแม่มดคนอื่นแล้วสิ เฮ้ แหมบางทีก็ไม่รู้หรอกบางทีอาจจะไปชนกับใครเขาก็ได้หยุดขนา แม่มดนี่มันหาเจอได้ง่ายในท้องทะเลงั้นเหรอคะ หรือว่าเราแปลมั่ววะใช่เราแปลมั่วนะคะ อืมไม่เคยมาทางนี้บ่อยนะหืม บางทีถ้าเกิดเธอไม่ไปรับงานของคนอื่นเขาซีซัวอย่างเงี้ย เอ่อประโยคแรกแปลไม่ออกนะคะแต่ว่าประโยคที่สองเนี่ยมีการต่อว่ากันเล็กน้อยสมัยคิจิที่ฉันรับมาเนี่ยเพราะว่าฉันอยากจะช่วยพวกเขานะเธอรู้หรือเปล่า เออไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้น ฉันก็แค่เกลียดพวกปลาทองพวกนั้นน่ะฮะปลาทอง เธอไม่ใช่ปลาทองซะหน่อยเธอเป็นนางเงือกนะ แหมมันก็เหมือนกันแหละสองอย่างแล้วน่ะ แต่ฉันคิดว่ามันโคตรแตกต่างกันเลยนะซาเมะ เฮ้ยอยากดูว่าซาเมะมี skill อะไรบ้างคะมาจิ้มกันหน่อยดีกว่าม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 า จ้า battle เลย วัดด้าใช้ ฮิตออลเฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่ทันแล้ว โอ้ยซาเมะมี หลายท่าเลยโอ้โหแหวก ไปตาย ได้เงินด้วยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไปเถอะวัดด้า ไปไหนตอนเนี้ยไปเก็บองุ่นใช่ไหมกับลูกพีชตามที่วัดด้าบอกไว้ตอนแรกหรือเปล่า น่าจะไปทางขวานะคะ ต้องใช่สิเพราะว่ามันมีอีเวนต์ด้วย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เกาะอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ ฮะ เอ้ยอ้าว อ้าว อ๋อโอ้ คุณคุโรมากิ โคโคแมคคีเหรอมันคือคำว่าอะไรคะเนี่ย ไม่ใช่คุโรมากิต่างหาก ก็แม่มดที่ฉันบอกเธอไปไงฮะแม่มดเหรอ มัมมัม เหมือนกำลังฝันหวานอยู่นะฮะ เอ๊ะ หืม อะ อ๋อ นั่นมัน Wadanohara ไม่ใช่หรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะคุณคุโรมากิ คือมันน่าจะอ่านว่าประจำเราอ่านโคมากิใช่ไหมคะ แต่ รู้สึกว่าตอนที่ไปดูโปรไฟล์น่าจะอ่านว่าคุโรมากินะคะคุโรหรือคุโรวะคุโรก็ได้ อืมใช่อย่างนั้นแหละ แล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ก็พอดีออกมาเดินเล่นออกมาเที่ยวนิดหน่อยอะค่ะ แล้วทำไมคุณถึงไปอยู่บนต้นไม้อย่างนั้นล่ะคะ เออเหมือนกันแหละ ที่จริงแล้ว ฉันก็ไม่ได้อยากจะออกมาเดินเล่นอย่างนี้หรอกนะ แต่ว่าที่นี่มันเป็นสถานที่ที่เยี่ยมยอดมากเลย เงียบสงบ อืม เออแม่มดคนเนี้ยใส่สีดำตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย โอ้แล้วนั่น เพื่อนฉลามของเธออย่างนั้นเหรอฮะ ใช่ค่ะเขาชื่อสสเมคิจิโอ้ยแต่ละ อืม เอ่อทักทายเธอสิสเมะ อืม ฮึมพวกป่า หุบปากมาเลยนะ ขอโทษที่ฉันที่เรียกฉันว่าปลาด้วย ฮะ ฉันพูดผิดไปอย่างนั้นเหรอเออสเมคิจิทำไมถึงต้องโกรธด้วยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วแสดงว่า ล็อบโคก็มาอยู่กับคุโรบากินานแล้วสินะคะเออส่วนคำว่าล็อบโคเนี่ยก็เห็นบางคนเรียกล็อบโกะหรือเราเรียกล็อบโคอยู่คนเดียวอะ เรียกล็อบโกะดีกว่านะคะ เพราะว่าจะดูชื่อเป็นเออเป็นญี่ปุ่นมากกว่า อันนี้ ขยับเป็นภาษาคนให้ไม่ถูกนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยใส่ซับเอา โอ้แล้วล็อบโกะ ล็อบโกะเป็นยังไงบ้างคะโอเคหรือเปล่าอืมเธอสบายดี ก็ ก่อนหน้านี้ก็เกือบจะกลายเป็น lobster ย่างไปแล้วแหละอืม lobster ทอด <laughs> ฮะ lobster บินอย่างนั้นเหรอ แล้วฉลามบินได้ด้วยเหมือนกันปะเนี่ย ไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้นะ ฮะเธออ่านใจฉันได้อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ อืมฉันก็เคยได้ยินว่ามีฉลามย่างเหมือนกันนะ เออเอาเถอะยังไงก็ตาม Wadanohara อย่างที่ฉันเคยพูดมาก่อนหน้านี้แต่ว่า เออเดี๋ยวเธอจะได้จดหมายจาก เดี๋ยววัดด้าเนี่ยจะได้จดหมายจากเธอคนนั้นเร็วๆนี้แหละอ้อแล้วก็ ฉันก็จะกลับมาด้วยเหมือนกันนะ เข้าใจแล้วค่ะ เธอเหรอ เขาเหรอเธอเหรอใครอ่ะ อืมที่ฉันบอกว่าได้ไปโลกแม่มดไงอืม เนี่ยเราคุยกันอยู่ว่า เอ่อมีเอ่อแม่มดที่สำคัญอยู่ที่นี่ด้วยที่นั่นที่นั่น <laughs> เออ สมิคิจินั่นมันหยาบคายมากเลยนะ อ๋อ มีเยอะแยะเลยแหละ แล้วก็ เออโหดร้ายกว่าฉันเยอะเลยด้วย ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่อยากไปแล้วล่ะ โอ้มาสิ ไม่ สมัยคิจิ ฮ่าฮ่าฮ่าเออครอบครัวเธอเนี่ยสนุกดีนะ ไม่สิเพื่อนเธอเนี่ยตลกดีนะ Wadanohara เออหมายถึงเวลาแกล้งอะนะอืมเธอแกล้งฉันอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาล่ะวันนี้ฉันสนุกมากได้เวลากลับบ้านแล้ว เอาล่ะ Wadanohara แล้วก็ไอ้ฉลามดูแลตัวเองด้วยล่ะ ค่ะเช่นกันนะคะ อุ๊ยหายไปเลย เฮ้ยเธอหายตัวได้เหรอ อืม ฉันก็อยากเป็นอย่างเธอเหมือนกันนะ เธอทำได้ด้วยเหรอ อืม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้หรอกโอ้ยแม่มดช่างน่ากลัว อืม ก็ไม่ทั้งหมดหรอกนะ มีที่แปลไม่ออกหลายอันเลยนะคะ แต่ว่าก็ก็ยังพอรู้เรื่อง หาตรงที่ซาเมะดูท่าจะใส่ซื่อนี่แหละค่ะ เหมือนจะไม่เคยออกจากทะเลมาก่อน เอ๊ะ อ๋อ ให้มาดูคุโรมากิแค่นี้เหรอ คือเหมือนซาเมะจะไม่เคยเจอแม่มดหรือว่าเคยเจอโลกข้างนอกมาก่อนนะคะ ก็คงน่าจะอยู่แต่ในทะเล บางทีกลับบ้านไปฉันอาจจะไปเล่นเปียโนสักหน่อยอืมเธอเนี่ยชอบเปียโนมากเลยนะว่าป่ะ ใช่ก็มันสนุกนี่ แหมฉันอยากเอาแหมอีกแล้วทำไมเดี๋ยวนี้พูดแหมเยอะจังเฮ้ยฉันน่ะอยากจะเอาเปียโนติดไปกับฉันทุกที่เลยรู้แล้วว่านี่คือเหตุการณ์อะไรนะคะอ้าวไม่มีทางหรอกอืมพวกเอ่อเครื่องดนตรีที่พกพาไปใหม่ได้น่าจะดีนะฉันจะได้เอาไปเล่นได้ทุกที่อ่ะแหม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 เอ้ยคุณออกโตกับคุณไปรษณีย์ที่เจอกันตอนแรกนี่คะแหมแหมอีกแล้ว